สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างนะคะ มีทั้งหมดแบบเก้าชุด ชุดสูตรเดิมเลยนะคะ สูตรเก่านะคะอาจารย์วางสูตรนี้มา เอ่อ สามครั้งเลยมั้ยคะนะสามงวดนะงวดที่ที่แล้วก็หลุดไปแล้วนะคะ หลุดนะ หลุดอาจารย์จะย่อลงเล็กน้อยนะคะนะมันหลุดไปแล้วนะคะ แต่มีสมาชิกเอ่อขอมานะคะ เฉพาะสูตรนี้ก็หลายท่านเลยนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่เขาขอมันไปเข้าที่บนนะคะเนี่ยหกเจ็ดนะคะ ข้างบนออกแปดหกเจ็ดนะคะ ตรงนี้นะ ว่าเข้าที่หกเจ็ดตรงๆเลย แล้วก็จะมีคู่โต๊ดอีกนะคะ มีหกแปดนี่ด้วยนะคะหกแปดก็เป็นคู่หน้านะคะ แล้วก็แปดเจ็ดนี่ก็เป็นคู่ทางนะคะนะแล้วก็หกเจ็ดตัวนี้ก็จะเป็นคู่ท้ายนะคะดูตรงนี้นะ นะคะจะมาเข้าที่บนแต่ล่างนั้นได้หลุดเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้งวดนี้มันจะได้เลขอะไรนะคะดูสูตรก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำดูย้อนหลังให้ทีหลังนะ มาดูตรงนี้ก่อนนะคะที่เป็นสูตร สูตรเราก็จะใช้หลักพันนะคะ เดี๋ยวจะ เอาหลักพันมาเช็คก่อนนะคะ คือเลขเจ็ด เอาเลขเจ็ดมาวางนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสิบครั้งที่หนึ่งนะก็เลขสี่ พันแล้วสิบครั้งที่หนึ่งแล้ว หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเก้านะคะ เลขเก้าเอามาสองครั้งนะคะเก้าสองครั้ง ต่อมาจะเป็นสิบครั้งที่สามกับหน่วยครั้งที่สาม สิบครั้งที่สามแปดหน่วยครั้งที่สามเก้านะคะ สิบครั้งที่สามแปดหน่วยครั้งที่สามเก้าแล้วก็จะเป็นสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขแปดนะคะ เลขแปดตัวนี้มาวาง แล้วเราก็จะบวกกับสี่คงที่นะคะสี่ตัวนี้เป็นสี่คงที่นะ เราก็จะเอาสีเหลืองแต้มซะหน่อยนะคะ เป็นสี่คงที่นะ เราจะบวกกันนะคะเจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งกับเก้าเป็นสิบนะคะ แล้วก็เอา หมดไปแล้วนะคะเอาเก้ากับเจ็ดบวกกันเก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับเก้าเป็นสิบหก หกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะตัว แรกเราจะได้เลขแปดแล้วแปดบวกสองเป็นสิบนะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งอ่าหลักสิบเราจะได้ที่แปดศูนย์หนึ่งทีนี้มาดูที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเราจะใช้หลักแสนนะคะหลักแสนก็คือเลขเจ็ดนะคะหลักพันก็เลขเจ็ดนะอันนี้เราจะเอาหลักแสนบ้างนะคะเลขเจ็ด เอาเจ็ดมาวางนะคะ อันนี้หลักหมื่นก็คือ เลขสามนะคะหลักหมื่นเลขสามอ่าดูก่อนนะคะเลขสาม สามคูณกับสี่นะคะสามสี่เป็นสิบสองเอาสองมาวางนะคะเพราะว่ามันต้องคูณก่อนนะ แล้วก็สิบครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสี่นะคะสิบครั้งที่หนึ่งเลขสี่ สี่มาวางต่อมาแล้วก็สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะแต่ต้องคูณนะคะด้วยสอง แปดสองก็เป็นสิบหกนะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่ตรงเจ็ดแปดแปดก็คือเลขแปดตัวนี้นะคะ เอาแปดมาวาง แล้วก็บวกกับสามซึ่งเป็นสามคงที่นะคะ นะคะต่อมาเราก็จะบวกกันเจ็ดเก้า เจ็ดสองเป็นเก้า เก้ากับสี่เป็นสิบสาม สามกับหกก็เป็นเก้า เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ก็เป็นสิบนะคะแล้วรันไปเลยศูนย์ หนึ่งและสอง เราก็จะจับได้เก้าชุดนี้นะคะคือแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองนะคะ ต่อมานี้จะ หลุดไปเลยนะคะทั้งบนและล่างนะหรือจะมาที่ล่างเปลี่ยนมาเป็นล่างหรือจะไปที่บนนะคะในที่นี้อาจารย์จะขอวิเคราะห์บนให้ดูนะคะนะครั้งเออเพราะว่าอาจารย์ถือว่าล่างมันหลุดไปแล้วโอกาสจะมาอีกมันก็ค่อนข้างจะยากแต่ก็แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแน่นอนเสมอไปนะคะไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไป อาจารย์จะวิเคราะห์บนให้ชมนิดนึงนะคะ จากที่เข้ามาทั้งหมดนะเออสิบงวดนะคะงวดนี้ยังไม่นับนะคะสิบงวดนะ ในสิบงวดนี้จะมาที่โต๊ดบนนะคะโต๊ดบนหกงวดเลยนะคะหกงวดอ่าเข้าที่คู่ท้ายนะคะ ถือตรงนี้ก็เป็นโต๊ดด้วยนะคะโต๊ดก็หกบวกหนึ่งด้วยนะคะเป็นเจ็ดเลยนะคะ มีมีมีคู่อื่นๆนะคะที่เป็นคู่โต๊ดด้วยอย่างนี้ก็ถือว่าโต๊ดนะคะนี่ก็โต๊ดนะคะ ถือว่าเป็นอย่างนี้นะคะและส่วนเป็น เอ่อหกบวกหนึ่งก็คือเจ็ดนะคะตรงนี้คือเจ็ดงวดนะคะ ทีนี้คู่ท้ายนี่คือจะเข้าแค่งวดเดียวก็คืองวดนี้แหละค่ะนะคะที่เป็นท้ายนี่คือหกเจ็ดตรงนี้อ่ามีทั้งโต๊ะทั้งโต๊ะและทั้งท้ายเนี่ยมีมีท้ายอยู่แค่งวดเดียวจะรวมทั้งหมดนะคะ อ่ารวมด้วยก็คือ เข้าจริงๆแล้วนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือว่าเป็น คู่ท้ายก็จะมาทั้งหมดเจ็ดงวดนะจะหลุดไปที่สามงวดนะคะ หลุดสามงวดจากสิบงวดนะคะจากสิบงวดนะ งวดนี้ยังไม่นับนะคะ ทีนี้มาดูของเก่านะคะมาดูของเก่าที่มาที่มาที่บนนะคะที่บนดูบนนะคะเพราะว่าล่างมันได้หลุดไปแล้วนะเรามาดูบนอาจารย์จะเทียบให้ดูนะคะที่เป็นคู่นะคะนี่ค่ะงวดแรกเนี่ยศูนย์สามเจ็ดเนี่ยค่ะจะหลุดนะคะไม่มีเลยนะคะศูนย์สามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดนี่จะไม่มีต่อมางวดที่สองนะคะงวดที่สองจะเป็นที่เจ็ดหกหนึ่งนี่นะคะเจ็ดหกหนึ่งก็จะมีคู่ที่เป็นเอ่อเจ็ดกับหกนะคะเจ็ดหกอยู่ตรงนี้นะคะอาจารย์วงกลมเลยนะคะนะไม่ได้ใช้ได้แล้วนะคะเพราะว่าเป็นมันหลุดไปแล้วนะคะของล่างนะจะเป็นคู่โต๊ดบนนะคะคู่นี้เออเป็นเจ็ดหนึ่งไม่มีหกหนึ่งไม่มีนะคะอ่ะถือว่าเข้าไปหนึ่งงวดดีแล้วนะคะหลุดหนึ่งเข้าหนึ่งพองวดที่สองงวดที่สามนะคะจะเป็นสองห้าแปดนะก็จะใช้คู่เดียวกันกับคู่ที่เป็นล่างเลยนะคะล่างออกแปดสองเข้ามาตรงอันนี้ก็จะเป็นคู่แปดกับสองนะคะคู่นี้ก็จะเป็นคู่โต๊ดนะดูหน้าตาของตัวเลขนะคะตอนนี้ก็ดูงวดที่สามแล้วก็เป็นงวดที่สี่งวดที่สี่นี่นะก็จะเป็นไว้ออกสองสามห้านะคะมันจะไม่มีที่เป็นคู่โต๊ดเลยนะคะไม่มีโต๊ดก็จะหลุดนะคะหลุดบนเป็นล่างมันก็เข้าตรงอยู่แล้วนะคะสูตรนี้มันเข้าตรงมาดีล่างนะคะทีนี้เราก็มาดูเอ่อศูนย์หกแปดอันนี้ก็ไม่มีนะคะศูนย์หกศูนย์แปดหกแปดไม่มีนะคะหลุดหลุดแค่นี้แหละค่ะนะเนี่ยหลุดงวดแรกกับสองงวดนี้ติดกันนอกนั้นจะเข้าบนหมดเลยนะคะคราวนี้มาเริ่มดูอ่ะออกบนนะคะหนึ่งห้าเก้านะคะหนึ่งห้าเก้าก็จะมีเป็นคู่ตรงนี้นะคะคู่หนึ่งเก้านะคู่หนึ่งเก้านี่จะเป็นคู่โต๊ดเป็นคู่ถางนี่นะคะหนึ่งกับห้าเก้านี่หนึ่งกับเก้าต่อมาก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนี่นะคะออกบนสามศูนย์แปดนะคะอ่าออกล่างสามศูนย์ก็จะเป็นคู่โต๊ดบนด้วยกันนะคะคือสามกับศูนย์นี่นะคะจะเป็นคู่หน้านี่นะคะด้านหน้านี่นะสามกับศูนย์ต่อมาเรามาดูงวดที่เจ็ดนะคะงวดที่เจ็ดอ่ะงวดที่เจ็ดแล้วนะคะสามศูนย์แปดคราวนี้ก็งวดที่แปดนะงวดที่แปดออกห้าเก้าเจ็ดนะคะนี่คือเลขเก้านะเขียนคร่าวๆเฉยๆนะคะมาวิเคราะห์เฉยๆนะเป็นเป็นของล่างนะแต่เรามาวิเคราะห์บนให้ดูนะคะก็จะมีออกที่ห้าเจ็ดใช่ไหมคะเป็นข้างล่างนี่เราไปดูคู่ห้าเก้านะคะจุดตรงนี้นะคะเป็นคู่โต๊ดนะเนี่ยห้ากับเก้าแล้วก็จะเป็นห้ากับเจ็ดนะคะเนี่ยคู่นี้ก็จะเป็นห้าเจ็ดด้วยนะจะมีหลายคู่เลยนะคะที่จะเป็นบนเป็นเป็นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นบนนะคะนี่ห้าเจ็ดห้ากับเจ็ดห้ากับเก้านะคะจะเป็นโต๊ดบนเลยนะคะ ต่อมานะคะงวดที่เก้า นี่ เก้าศูนย์ห้านะคะก็ มีคู่นี่ศูนย์เก้าตรงนี้นะคะที่จะเป็นบนที่เป็นคู่โต๊ดของบนนะคะ ส่วนล่างก็ออกที่ศูนย์เจ็ดตรงนี้นะคะ มีคู่ไหนอีกคะมีเก้าศูนย์ เก้าห้ามีไหมศูนย์ห้ามีไหมก็จะเป็นคู่นี้นะคะ ศูนย์เก้าจะเป็นคู่หน้านี่นะคะคู่หน้านี่นะ โอเคนะต่อมาเรามาดู งวดที่สิบนะคะงวดที่สิบ งวดที่สิบจริงๆแล้วมันจะอยู่กับอีกอีกเล่มหนึ่งคะเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ของอันนี้มันจะเป็นของวันที่หนึ่งมีนานะคะนี่หนึ่งหนึ่งมีนาแล้วคราวนี้มันพออาจารย์ไปลงให้วันที่สิบหกนะคะสิบหกมีนาคมนี่คือตรงนี้นะ แล้วมันก็หลุดไปนะคะ ข้างข้างล่างออกที่ ศูนย์สามนะคะอาจารย์เขียนไปตรงนี้นะคะคือออกที่ศูนย์สามนะมันไม่มีศูนย์สามนะคะมันก็จะหลุดไปนะคะบนก็ออกไปที่แปดอันนี้อันนี้เล่มของวันที่หนึ่งสิบหกมีนานะคะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนไปตรงนี้หน่อยนะคะออกเป็นแปด หกแล้วก็เจ็ดนะคะนี่นะแปดหกเจ็ดเนี่ย แปดหกเจ็ด จะมีนะคะคู่ แปดเจ็ดเลยนะคะแปดเจ็ดอยู่ตรงนี้ นี่แปดกับเจ็ดเข้าตรงนี้นะคะแล้วก็หกกับแปดตรงนี้นะคะเนี่ยหกกับแปด นี่ก็คือสองตัวนี้อันนี้ก็สองตัวนี้อ่า แล้วก็มีหกกับเจ็ดนะคะ สองตัวนี้อีกนะ มันจะไปที่บนหลายคู่เลยนะคะ ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกก็เลยขอกันมานะคะในสูตรนี้นะคะของวันที่สิบหกมีนาเนี่ยอาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ และก็อธิบายให้ฟังด้วยว่าระวังนะเข้ามาหลายงวดแล้วจะไปต่อไหมนะคะสังนึกสังหรณ์ใจเพราะว่าไม่มีเลขสามนะคะเลขเลขสามที่เป็นเลขเลขตัวเดียวนะคะ เลขตัวเดียว ที่ล่างเราทำได้นะคะจากยี่สิบสูตรนะอาจารย์ก็จะ กลัวว่า จะหลุดนะคะหรือไม่หรือไม่งั้นสามถ้าเข้าสามก็อาจจะหลุดไปนะคะตัวเลขสามที่เราได้ตัวเดียว ทีนี้มีท่านผู้ชมนะคะคอมเมนต์มาอาจารย์ก็งงๆนะคะเดี๋ยวเขาคอมเมนต์มาว่าเดี๋ยวจะเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกว่า อาจารย์จำได้นะคะว่าถ้าเป็นวันที่สิบหกมีนาคมนี้อาจารย์จะได้หลักสิบนะคะที่เป็นตัวเด่นๆเลยก็คือเลขแปดนะคะเลขแปดแล้วตัวกันที่แปดไม่มาก็คือเลขห้าจากสูตรอื่นนะคะ มันจะปีเลขแปดแหละอยู่ใน ในสูตรหลักสิบล่างเรานะคะ เลขแปดแล้วก็ตัวกันคือห้าส่วนหลักหน่วยอาจารย์จะได้เลขสามแค่ตัวเดียวนะคะ เลขสามแค่ตัวเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็นหลักหน่วยตัวนี้คือหลักหน่วย เออสองตัวนี้ก็คือที่หลักสิบนะคะ แล้วอาจารย์ก็จะชอบมากเดี๋ยวจะเขียนไว้นะคะจะคอมเมนต์ให้ตลอดนะอาจารย์จะชอบคือแปดสามนะคะแล้วก็ห้าสามอ่ะคงจำกันได้นะคะ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้มันได้แต้มด้วยนะคะ แต้มมันได้ทั้งสองตัวเลย แต่เขาบอกว่าอาจารย์ให้เป็นอะไร แปดหนึ่งห้าหนึ่งอะไรอาจารย์งงเลยนะคะไม่รู้ว่ามาจากช่องไหนนะคะหรือยังไงหรืออาจจะดูไม่ ครบทุกสูตรที่อาจารย์วางให้อะไรประมาณนี้นะคะแต่มันก็ไม่เป็นไรนะมันผ่านไปแล้วนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจอาจารย์ผิดนะคะว่าอาจารย์อาจารย์ให้แบบนี้จริงๆนะคะถ้าเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์จะจะเข้าใจนะคะแล้วตรงนี้หวยมันก็ออกมาที่ ศูนย์นะคะสาม ในเลขศูนย์สามนี้อาจารย์ก็ให้ไปนะคะมีหลายสูตรเลยที่มีศูนย์สามจริงไหมคะแต่ว่าเลขศูนย์เลขศูนย์สามนี่แต้มก็ได้ด้วยแต่อาจารย์ไม่ชอบเลขศูนย์นะคะแล้วเด่นระยะยาวเราก็เข้าด้วยนะคะที่เป็นสามตัวระยะยาวนะงวดนี้อาจารย์ก็วางไปแล้วเอ่อมันจะมีเลขมีจะมีเลขแปดติดด้วยแล้วก็มีเลขศูนย์ด้วยเลข เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะคะเป็นเด่นระยะยาว เด่นระยะยาว งวดนี้ อ่ะงวดนี้จะได้เป็น หกเจ็ด หกเจ็ดเก้านะคะหกเจ็ดเก้าสำหรับงวดนี้นะ นะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ มีทั้งศูนย์ทั้งแปดเลยแต่อาจารย์จะเลือกไปที่เลขแปดนะคะแต่ถ้าเด่นระยะยาวหลุดนะคะอาจารย์ก็ว่าห้าก็น่าจะมาแต่ชุดที่เป็นห้าสามนี้มายากมากๆเลยค่ะเพื่อนของอาจารย์นี่ตามมาหลายงวดเลยนะคะ ตามมาไม่ใช่หลายงวดเลยตามมาเป็นปีเลยนะคะไม่ทราบเลขอะไรของเขาก็ยังไม่เคยมานะคะเลขนี้นะแต่มันก็ไม่แน่เนาะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะอาจารย์อธิบายให้ฟังเฉยๆนะ ตามนี้นะคะ สำหรับเป็นคลิปนี้ก็คือจะเป็น สูตรนี้นะคะที่อาจารย์ตั้งใจวางให้นะ อาจารย์ก็สรุปให้ตรงนี้นะคะถ้าเป็นโต๊ดบนนะคะจะเข้ามาเจ็ดงวดนะคะมาคู่ท้ายหนึ่งงวดนะคะ ในอยู่ในรวมๆกันนี่ก็คือจะมาทั้งหมดนะคะเจ็ดงวดเนี่ยนะจากสิบงวดหลุดไปสามงวดนะดูซิว่างวดนี้จะมีติดบนบ้างไหมนะคะหรือว่าจะกลับไปที่ล่างหรือว่าจะหลุดไปเลยนะ เออส่วนในบนนะมันจะมีตัวเด่นระยะยาวนะคะอาจารย์วางไปให้แล้วจะมีศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะคะศูนย์หนึ่งสองนี่ก็จะมามีอยู่นะคะ หรืออาจจะมาที่ตัวชนนะคะ อะไรก็อันนั้นก็มาได้ทุกอย่างนะคะอันนี้มันจะ มันจะเป็นสูตรล่างนะมันหลุดไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า ไม่ทราบว่าจะเป็น อะไรนะเลขอะไรสูตรอะไรฮะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ก็แย่แล้วนะคะณเวลานี้นะสวัสดีค่ะ